เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน แค้นถอดหัว สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเอ็ม ผมนั้นอยู่กับพ่อและแม่สองคนที่จังหวัดชัยภูมิ ส่วนพี่ชายของผมนั้นไปทำงานและได้แฟนอยู่ที่กรุงเทพ อีกสามวันจะตรงกับวันปีใหม่ ซึ่งพี่ชายและแฟนก็จะกลับมาที่บ้านในคืนวันเคาน์ดาวน์และได้มาถึงในช่วงเย็นของวันนั้น พี่ชายและเพื่อนอีกคนก็มาด้วยรถมอไซค์สองคัน คันหนึ่งเป็นรถของพี่ผมที่ขับมากับแฟน และอีกคันเป็นรถของเพื่อน ซึ่งเพื่อนพี่นั้นขับมาคนเดียว ก็ตามสไตล์ biker นั่นแหละครับ แต่งตัวกันดู heavy bad bad นิดหน่อย แต่ผมก็เห็นพี่จนชินตาแล้ว และที่สะกิดตาสะกิดใจ จนหนุ่มบ้านนอกในหมู่บ้าน ต้องชายตามอง ก็คือแฟนของพี่ชาย ที่โคตรจะเปรี้ยวจี๊ดตามสไตล์สาวกรุง แต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงห้าวๆ ไม่ค่อยสนใจใยดีอะไรสักเท่าไหร่ เออ ลืมบอกนะครับ พี่ของผมนั้นมีชื่อว่าอ้นนะครับ ส่วนแม่สาวชุดหนังที่เป็นแฟนพี่นั่งปากแดงแจ๊ดอยู่ตรงนั้น มีชื่อว่า ดา ส่วนเพื่อนของพี่นั้นชื่อชัย เมื่อทุกคนมาถึงก็นำเอาสัมภาระไปเก็บ และพวกพี่อ้น พี่ดา พี่ชัย ก็เริ่มตั้งวงระเรงสุรากันทันที โดยที่ไม่สนใจพ่อกับแม่เลยแม้แต่น้อย ผมนึกในใจ กลับมาหาครอบครัวหรือมาเปลี่ยนที่กินเหล้ากันแน่วะ เฮ้อ พี่ดาเองก็แข็งเป็นไม้กระดาน ไม่ไหว้ใคร หนำซ้ำแทบจะเหยียบหัวพ่อกับแม่อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เป็นพี่เป็นน้อง ก็ทำอะไรไม่ได้ คิดอะไรยังไม่ทันไปไหนต่อ ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เฮ้ย ไอ้น้อง ไปหากับแกล้มมาทีสิ ผมหันไปเห็นพี่ดายืนสั่งผมอยู่ ผมก็เลยจำต้องออกไป ที่ร้านค้า ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ขัด และยินดีเพราะจะได้หาเรื่องออกนอกบ้าน ไปหาน้องเหมียว สาวในหมู่บ้านที่ผมแอบชอบด้วย และที่บ้านของเหมียวนั้นก็เป็นร้านค้า มันจึงเข้าทางผมเลยล่ะครับ เมื่อผมไปถึงก็พูดกับเหมียวอยู่พักหนึ่ง และบอกว่า เออเหมียว คืนนี้ที่บ้านของเราพวกพี่ๆมาหาน่ะ มีของกินเยอะเลย จะมาด้วยกันไหม ซึ่งเหมียวนั้นก็ทำท่าเขินๆ และก็เหมือนถามแก้เขินออกมาว่า มีอะไรกินกันบ้างจ๊ะ ผมจึงบอกไปว่า เออเห็นพี่ชายเตรียมจะทำลาบเลือดอะนะ คำตอบนั้นทำเอาเหมียวตาลุกเป็นประกาย ลาบเลือดเหรอจ๊ะ เหมียวถามซ้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าเธอก็ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกัน แต่เหมียวก็บอกว่า คงไม่ได้ไปหรอก เพราะว่าต้องดูแลยาย แต่แววตายังเป็นประกาย ผมจึงขอตัวกลับ เมื่อมาถึงก็มีเสียงพี่ดาแทรกเข้ามาทันที ไปซื้อของถึงชาติไหนมาคะ จะให้กินวันนี้หรือกินชาติหน้า ผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับแม่สาวอารมณ์เสียคนนี้ทันที แต่ก็ยังเกรงใจพี่ชาย จึงบอกปัดไปว่า ขอโทษนะครับ แล้วก็รีบเอาของที่ซื้อมา โยนไว้บนโต๊ะ แล้วกลับขึ้นบ้านไปอย่างหัวเสีย ตะวันเริ่มจะลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มปกคลุม วงสุราหน้าบ้าน ยังเฮฮาครึกครื้น พี่ดาคาบบุหรี่ไฟฟ้า พ่นควันขโมง พี่อ้น ก็กำลังซดลาบเลือดกับแกล้มเหล้า พี่ชัย ก็กำลังรินสุรา เฮฮาปาร์ตี้ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่แล้วลมก็เริ่มพัดแรงขึ้น จนได้ยินเสียงพี่ดาตะโกนออกมาว่า เชี่ยอะไรวะเนี่ย ไม่ทันสิ้นเสียงแม่นักบินสาว หมาก็เริ่มหอนรับกันเป็นทอดๆบรรยากาศเริ่มวังเวง ผมก็เห็นแสงไฟ สีเขียวเรืองๆลอยมาจากทางท้ายทุ่งมาทางบ้านผม และลงไปหลังครัว สิ่งที่ผมเห็น ก็เป็นสิ่งเดียวกับที่พวกพี่ๆผมเห็นเช่นกัน ผมรีบวิ่งออกมาห้ามพวกพี่ๆเพราะรู้สึกว่าพวกพี่ดาพี่อ้นพี่ชัย จะพยายามย่องไปดูตรงจุดที่ไฟนั้นลงไป ผมเข้าไปห้ามเพราะในหมู่บ้านของเรา มีข่าวลือบางอย่างมาหลายวัน ว่า มีผีกระสือ แต่ ผมก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เจอ และเรื่องนี้ไม่เคยอยู่ในหัวผมเลย เลยไม่ได้เตือนใคร แต่มีหรือ ที่สาวไฟแรงสูง เจ็ดพัน กว่าโวลต์แบบพี่ดา จะฟัง เธอลุกไปท้ายรถบิ๊กไบค์ของพี่ และไปเปิดช่องเก็บของเอามีดสั้นออกมาเล่มหนึ่ง แล้วย่องเข้าไปจุดนั้นทันที พี่อ้น พี่ชัยก็ตามเข้าไป รวมทั้งผมที่จะวิ่งเข้าไปห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้ว ภาพที่พวกเราเห็น คือ ตรงครัวจุดที่พี่ผมทำลาบเลือดนั้นมีหัวคน พร้อมกับพ่วงไส้ กำลังกินเศษอาหารเศษเนื้อที่เหลือจากการทำอาหารอยู่ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย เสียงพี่ดาพูด เออ กระสือครับ ผมตอบ พี่ดาหันมามอง เลิกคิ้วแล้วพูดต่อ ผีกระสืออะนะ เอาสิไม้เห็นถึงที่ถ้าจับมันได้ เรารวยเละเลยนะเว้ย ผมกุมขมับ กับความคิดของสาวสวย จากเมืองกรุงสุดห้าวคนนี้ แต่ไม่ทันได้ห้ามหรือพูดอะไร ชัยพี่อ้นพี่ดาก็พรุ่งพรวดเข้าไปหากระสือนั้น เฮ้ย เสียงผม ดังพอที่จะทำให้กระสือรู้ตัว และเงยหน้าขึ้นมาเห็นผม และเห็นพี่ๆสายห้าวทั้งสาม ที่กำลังพุ่งพรวดเข้าไป ใบหน้าของกระสือนั้น คือเหมียว เราจ้องตากันค้างจนมีดของพี่ดา จวงพรวดไปปักไส้กระสือน้องเหมียวอย่างจัง เหมียว กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บและโกรธกระสือนั้นพยายามเหวี่ยงจนพี่ดา กระเด็นเซถลาไปกระแทกต้นไม้ เธอทรุดลงและจะคลานไปหามีด ก็สลบมืดอยู่ตรงนั้น พี่อ้น รีบเข้าไปดูพี่ดาและรีบประคองกันออกมา ส่วนผมนั้นตกใจ พอตั้งสติได้ก็ช่วยพี่อ้น หิ้วพี่ดาออกมา โดยลืมไปสนิทว่า ชัย ยังฟัดกับกระสือตนนั้นอยู่ ไม่ต้องรอให้ใครมาถามหรือใครเตือนสติ ผมก็ได้ยินเสียงร้องโวยวายของพี่ ดังออกมาจนต้องรีบกลับไปดู แต่มัน ก็สายไปแล้ว ร่างของพี่ชัย เต็มไปด้วยแผลเวอะทั้งตัว ไส้ทะลัก ลูกตาถลน พร้อมใบหน้าบูดเบี้ยว แสดงสีหน้าหวดกลัวสุดขีด ก่อนที่จะสิ้นใจ แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น กูจะฆ่าพวกมึง ผมสะดุ้งผวา กระสือเหมียวเธอยังไม่ไปไหน เธอลอยลงมาจากต้นไม้ใหญ่ พุ่งมา หมายปลิดชีวิตเราสองคน ผมกับพี่อ้น จึงรีบหนีเข้าบ้าน ปิดประตูหน้าต่างให้หมด เสียงกระสือสาวน้องเหมียว ตวาดลั่น พร้อมลอยชนหน้าต่าง กูมาหาของกิน กูไม่ได้มาทำร้ายใคร แล้วมึง มาแทงกูทำไม มึงแทงกูทำไม ไอ้พวกระยำ พร้อมกับเสียงกรีดลากยาว ลอยชนโน่นชนนี่ นอกบ้านอย่างบ้าคลั่ง จนพี่ดาต้นเหตุ ได้สติตื่นขึ้นมา แต่เลือดยังร้อนไม่หาย เธอตะโกนสวนออกไป ก็มาดิวัยรุ่น พร้อมจะพุ่งพรวดออกไปบวกให้ยับกับกระสือ จนพี่อ้นต้องมาจับกันพี่ดาไว้ แต่ไม่ทันที่จะได้ความอะไร หน้าต่างบ้านก็มีเสียงดังโครม พร้อมกับไฟเขียวเรืองๆมาจากทางท้ายบ้าน มัน มันเข้ามาได้แล้ว เสียงพี่อ้นพูด เท่านั้นเอง ร่างของพี่อ้นก็ถูกกระแทกจากด้านหลัง จนกระเด็นไปหัวฟาดจนหมดสติ ผมที่ทำอะไรไม่ถูก ยืนตัวสั่น ก้าวขาไม่ออก อีนรก เสียงพี่ดาตวาดลั่น พร้อมพุ่งเข้าหากระสือตนนั้น กระสือน้องเหมียวก็ตวาดกลับไป แกนั่นแหละ อีนรก อย่าอยู่เลย กระสือที่ดูเหมือนจะได้แค่ลอยเอื่อยๆ แต่พอเอาเข้าจริง ก็เร็วมาก เร็วจนพี่ดาตั้งหลักไม่ทัน และถูกกระสือพุ่งชน เซไปเซมาอย่างนั้น ประมาณว่าล้มไม่ลง พี่ดาถูกพุ่งชนอย่างต่อเนื่อง เธอเซถลาจนไปติดฝาบ้าน และกระสือน้องเหมียว ลอยเข้าไปกัดที่คอ จนเลือดสาด ร่างของพี่ดา กระตุกเฮือก เซกลิ้งตกบันไดลงไปถึงชั้นล่าง ผมเห็นเธอนอนดิ้นทุรนทุราย บิดไปบิดมา น้ำลายฟูมปาก ตาเหลือก ก่อนที่จะค่อยๆ แน่นิ่งไป มือที่ชักเกร็ง ก็แผ่หลาไปในที่สุด เหมียว ค่อยๆลอยหันมามองหน้าผม ปากยังเปื้อนเลือด และพูดว่า มันยุ่งกับฉันก่อน ฉันเป็นกระสือ และหากินที่หมู่บ้านนี้มานาน ไม่เคยทำร้ายใคร แต่พวกมัน พวกมันทำร้ายฉัน ผมไม่ทันได้พูดอะไร เหมียวก็ลอยเอื่อยเอื่อยออกทางหน้าต่างไป จนรุ่งเช้า ตำรวจมา ผลสรุปก็คือ พี่ชัย พี่ดา ตายคาที่ ส่วนพี่โอน พอฟื้นขึ้นมา ก็เสียสติ ส่วนเหมียวหลังจากคืนนั้น ก็ไม่มีใครเจอเธออีกเลย คดีความยังคงเป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป แต่ข่าวแว่วๆมาว่า น้องเหมียวได้ย้ายออกไปจากหมู่บ้าน แต่ยังอยู่ในชัยภูมิ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน และถือว่ายังโชคดี ที่แค่เพิ่งเริ่มจะมีความสัมพันธ์กับเธอ ถ้าลึกซึ้งกันมากกว่านี้ ผมคงเหมือนตายทั้งเป็น ส่วนพี่ดา ผมว่ามันสมควรแล้วที่ชีวิตเธอต้องมาจบแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณเอ็มด้วยนะครับ